สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวธงสิมาถามพ่อแม่พี่น้องเรื่องข้าวนะครับพี่น้องเด้อ เรื่องข้าวครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าครับพี่น้อง เป็นข้าวจ้าวมะลิ 105ครับพี่น้อง มะลิ 105ครับอายุ1เดือนครับพี่น้องอายุ1เดือน ก็งามพอสมควรครับ งามพอสมควร สิอยากถามพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ว่า ข้าวมันเสมอ งาม จังในคลิปนี้เฮาควรที่สิใส่แตกกอบ่ครับพี่น้อง ควรที่สิใส่แตกกอบ่ หรือว่าเฮาสิทา ใส่รับรวงเลยทีเดียวครับพี่น้อง หรือว่าสิทาใส่รับรวงเลยครับ เพราะว่านี่ข้าวก็อายุประมาณ1เดือนครับพี่น้องอายุประมาณ1เดือน หว่านเมื่อวันที่15กรกฎาคมครับ ประมาณจะ1เดือนพอดีครับพี่น้อง ก็เห็นหลาย คนเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าเพิ่นได้ท้วงว่า ข้าวงามอย่าไปใส่แตกกอหลายเด้อเพิ่นว่ามันสิโตนเพิ่นว่า ข้าวมันสิโตนถ้าเอารับรวงมาใส่ เทียเดียวเลยพะนะเพิ่นว่า บ่าวธงกาด บ่ค่อยมีประสบการณ์ เฮ็ดนาปานใดครับพี่น้อง คือเป็น คนเฮ็ดนามือใหม่อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นคนเฮ็ดนามือใหม่ รับรุ่นต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับ ตะกี้ก็มีแต่เพิ่นเฮ็ด ก็เลยอยากถามพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เขามาเบิ่งครับว่า เฮาควรที่สิใส่แตกกอบ่ หรือว่าสิทา ใส่รับรวงเลยทีเดียวครับ นี่นะครับพี่น้อง ให้นี่ก็ประมาณ9ไร่กว่านะครับประมาณ9ไร่กว่าเกือบ10ไร่ ข้าวจ้าวมะลิ 105ครับหรือว่าข้าวเจ้าใหญ่นะครับพี่น้อง หรือว่าข้าวเจ้าใหญ่นะครับ ผู้ใดมีประสบการณ์การเฮ็ดนาการใส่ปุ๋ยกะเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ แนะนำเลยนะครับพี่น้องเด้อแนะนำนะ ว่าจะใส่แตกกอดีบ่ หรือว่าใส่พอผิวๆหรือว่าถ้าใส่รับรวงเลยครับ หลายคนมันก็มาทักมาทวงว่าอย่าใส่หลาย มันสิโตนมานะว่าถ้าใส่แต่รับรวงเลย เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องเด้อ คลิปสั้นๆเป็นคลิปมาสอบถามพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิ ท้ายแล้วเดี๋ยวก็ค่อยตามไปเบิ่งไหมครับพี่น้องขอบคุณขอบบุญขอบคุณที่เขามาเบิ่ง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ